คำอธิษฐานประจำวัน สาธุการแด่พระเจ้าพระบิดาองค์พระยาเวห์ในพระเจ้าผู้ที่ข้าพงหลายสรรเสริญพระวจนะของพระองค์ ในพระเจ้าข้าพงหลายวางใจอย่างปราศจากความกลัวเนื้อหนังจะกระทำอะไรแก่ข้าพงทั้งหลายได้เพราะพระองค์ทรงช่วยกู้จิตวิญญาณของข้าพงหลายจากมัจจุราชพระองค์ทรงช่วยกู้เท้าของคนชอบธรรมจากการล้มมิใช่หรือเพื่อคนบาปทุกๆคนที่กลับใจใหม่จะดำเนินอยู่ต่อเบื้องพระพักตร์ของพระเจ้าในความสว่างแห่งชีวิต และรับการเจิมที่สดใหม่จากพระองค์ทุกๆวัน พระเจ้าทรงใหญ่ยิ่งนักสรรเสริญพระเจ้า ข้าแต่พระเจ้าขอบคุณพระองค์ที่ทรงฟังเสียงร้องของข้าพงหลายและทรงเมตตาสดับคำอธิษฐานของข้าพงหลายอยู่เสมอตั้งแต่เช้าจรดค่ำ เพราะผู้ใดเล่าจะช่วยข้าพงหลายให้หลุดพ้นจากอำนาจของความบาปได้ข้าแต่พระเจ้าข้าพงหลายเผชิญทุกสิ่งได้ก็ด้วยพระองค์เป็นผู้เสริมกำลังและยังได้เป็นพยานกล่าวคำขอบคุณพระเจ้าเพื่อชูใจคนอื่นๆอีกมากมายที่ชอกช้ำและกำใจอยู่ในเวลานี้พระบิดาเจ้าข้า โอ้ข้าแต่พระเจ้าไม่ง่ายเลยที่จะเอาชนะจิตใจตนเองเพื่อตอบสนองต่อพระวจนะของพระองค์กับการดำเนินชีวิตในแต่ละวัน และในบางวันข้าพงหลายขอยอมรับว่าได้ตกจากระดับอันควรหันใจแบบประพฤติตามอย่างคนในยุคนี้จนกระทั่งได้ยกอวัยวะไปใช้ในทางการธรรมเข้าไปพัวพันเกี่ยวข้องกับการงานกับเนื้อหนังก่อคดีบาปที่น่าละอายต่อเบื้องพระพักตร์ของพระองค์ ข้าแต่พระเจ้าในวันนี้เมื่อได้อ่านพระดำรัสตักเตือนที่ออกมาจากพระโอษฐ์ของพระองค์ข้าพงหลายมีใจที่สำนึกผิดจึงขอถ่อมใจลงสารภาพความผิดบาปทั้งสิ้นที่ได้กระทำ ขอพระองค์ทรงโปรดเมตตายกโทษให้อภัยและขอทรงชำระจิตใจภายในของข้าพงหลายให้พ้นจากการธรรมทั้งสิ้นด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า ข้าแต่พระเจ้าขอไฟของพระองค์ชำระร่างกายของข้าพงหลายตั้งแต่หัวจรดเท้าขออย่าให้มีอำนาจของวิญญาณชั่วใดๆเข้ามามีอิทธิพลกับร่างกายและจิตใจของพวกหลายอีกเลยโอ้ข้าแต่พระเจ้าขอไฟการเจิมจากองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ ปกคลุมอยู่เหนือทุกๆครัวเรือนที่แสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าและความชอบธรรมของพระองค์ ข้าแต่พระเจ้าขอฤทธิ์เดชจากพระคำนำการเปลี่ยนแปลงอุปนิสัยของข้าพงหลายและขอให้พี่น้องคริสเตียนไทยทั้งใกล้และไกลต่างมีความกระตือรือร้นในฝ่ายวิญญาณ มีความกล้าในการประกาศเป็นพยานทั้งในขณะที่มีโอกาสและไม่มีโอกาส และมีความเชื่อในการใช้สิทธิอำนาจในพระนามของพระเยซู อธิษฐานขับไล่วิญญาณแห่งความเจ็บป่วยและวิญญาณชั่วต่างๆที่แฝงตัวของมันในร่างกายของผู้คนมากมายอยู่ในเวลานี้พระบิดาเจ้าข้า ข้าพงหลายจึงอธิษฐานกราบทูลขอต่อพระองค์ขอให้ทุกๆสิ่งเป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ขอบคุณพระองค์ในพระนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน